สวัสดีครับผมวันนี้อยู่กับพ่อเนเน่พาเพลินนะผมนะวันนี้จะมากินอาหารอีสานบ้านเฮานะครับผมนะพี่น้องมากินตำบกทั่วตำแตงนะครับผมแจวลวกผักนะครับผมไก่ย่างปลาทอดเนาะไข่ต้มนะครับผมพี่น้องนะมา มาแซ่บแล้วกันนะครับผมขออนุญาตด้วยครับผมพี่น้องนะครับผม นี่เลยน่าแซ่บๆแล้วพี่น้องนะครับตำแตงครับผมนะอ่ะตำแตงเข้าปากครับผม แซ่บอีครับผมนะ นี่ อืม นะ ผักลวกนะผม นะ ผักลวกกับเจียว เนาะ อืมแซ่บอีครับผมนะ มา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  พี่น้องอยู่ทางไหน คอมเมนต์มาบอกนะครับผมอยู่จังหวัดใดนะครับผมนะผู้สาวโรงงานผู้บ่าวโรงงานของผมนะคอมเมนต์กันมาผมอยู่จังหวัดใดครับฮะ บักเขือ ของมักเนี่ยนะครับนี่ กินกับเจียวกับตำกุ้งเอ้ยตำแตงตำกัวเนาะพี่น้อง ขออนุญาตใส่มือเด้อ หนึ่งปลาปลาทอดมาแต่อันซิเกตเนาะ โตงามทอดอ๋ออีหลี อืม ไข่ต้ม ขออนุญาตใส่มือครับ อืม นี่คือแนวแซ่บๆครับพี่น้อง ก็จะกินอย่างหลายอย่างครับ อยู่จังหวัดหยังก็คอมเมนต์มาบอกนะครับผมนะคลิปหน้าอยากให้เฮ็ดหยังก็คอมเมนต์มาบอกนำนะครับผมนะ ทุกผู้ทุกคนนะครับผมนะกินข้าวกินปลานำกันครับผมเนาะ แซ่บครับพี่น้องเบิดแย่งเลย อือ เหลือแต่ไล่ถ้วยพี่น้องเอ้ยแซ่บอีหลี นะ อืม อ่ะมื้อนี้ก็ เป็นข้อสำนีเนาะครับผมเนาะ ผมก็ขอลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับผม